นั่นน่ะลุงปลาตะเพียน
เอาให้มันสิ
ไอ้สีแดงๆอ่ะ
อาหารมา ถ่ายวิดีโอ โอ้ โอ้โห <laughs>
มีครั้งหนึ่งอะลุงผมเทไปทั้งถังอะแล้วมันปลุดมันใหญ่
เอาเอาของลุงให้มั่ง
นั่นไง ปลา นั่นไงลุงปลาตะเพียน
ไหน
ไม่คุณได้เป็นเห็นตัวเกล็ดสีเงินน่ะ นั่นไงขึ้นมาแล้ว
ไปหาเขาได้ปะ ไหน ไหนปลาตะเพียนน่ะ
นั่นอ่ะ เทียบเลย
โหตัวใหญ่ด้วยหางแดงด้วย
น่ะ หนูอยากให้ปลาตะเพียน พี่ดาวแบบเมื่อกี้อย่างหนูย่อมามันกระโดด
เอ้า
กินไปแล้วหนูให้ปลาตะเพียนอยู่